วันนี้ก็ เขาก็จะมาเอาบักนูโวไปแล้วทุกคนโอ้เสียใจ อันนี้ก็ผมก็ต้องได้ปล่อยนะครับผมเพราะว่าพิษโควิดนะครับผมถึงได้ปล่อยบักนูโวเจ้า MY ของผมนะครับผมคันนี้ก็ทำหมดเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็จ่ายตังค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอยู่กับผมโก๋นัยRacingนะครับผมวันนี้ก็ เขาก็จะมาเอาบักนูโวไปแล้วทุกคนโอ้เสียใจ อันนี้ก็ผมก็ต้องได้ปล่อยนะครับผมเพราะว่าพิษโควิดนะครับผมถึงได้ปล่อยบักนูโวเจ้า MY ของผมนะครับผมคันนี้ก็ทำหมดเยอะพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่เขากำลังจะมาเอานะครับผมแต่พี่เขาขอบอกว่าไม่ขอไม่ออกสื่อนะครับผมวันนี้ผมก็เลยมาถ่ายช่วงเก็บบรรยากาศให้ดูก็พอทุกคน ก็รู้สึกเสียใจนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันโอเคครับผมตอนนี้ก็ต้องจากกันแล้วนะครับผมพี่เขาก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยแล้วครับผมเบรกหน้าเบรกหลังสตาร์ทให้แกฟังแล้วแกว่าโอเคนะครับผมอันนี้ผมก็ปล่อยไป 14,000นะครับผมทุกคน ผมก็ต้องวิ่ง มาชลบุรีนะครับผมเพื่อมาเอารถให้พี่แกนะครับผมพิษโควิดครับทุกคนบักนูโวถึงต้องไปนะครับผมก็จะไปอยู่แถวๆสมุทรปราการนะครับผมคันนี้โอ้ เสียดายเสียดายอยู่ทุกคน ไม่เป็นไรเราขายเพื่อที่จะซื้อคันอื่นมาทำนะครับผมเพราะว่าขายก็เงินก็เอาไปใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็ซื้อรถส่วนหนึ่งนะครับผมแต่วันนี้พี่เขาก็เอารถมารับเลยเห็นไหมทุกคน นี่ เดี๋ยวผมก็ต้องขอจากกันกับบักนูโวแค่นี้นะครับผมทุกคน โอ้คิดถึง คิดถึงคิดถึง ต้องจากกันแล้ว นี่ก็ต้องจากกันแล้วนะครับผมกับเจ้านูโวเดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าคันต่อไปของผมจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันนูโวก็ไปแล้วนะครับผมทุกคน ก็เหลือแต่บักเทน่าเพราะพิษโควิดนะครับผมถึงต้องขายที่จริงผมปฏิญาณตนว่าจะไม่ขายนะครับผมก็มันก็ต้องจำใจจริงๆทุกคนเพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยมีช่องก็บินนะครับผมอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาทีเดียวเลยแล้วทีนี้ครอบครัวผมก็ต้องส่งเงินให้ครอบครัวด้วยนี่แหละครับผมเลยต้องขายนะครับผมก็เหลือแต่เจ้าเทน่าคันเดียวนี่ก็เหลือแต่บักเทน่านะครับผมบักเทน่าก็เพิ่งทำเครื่องไปก็มีหลายๆคนนะครับผมว่าให้ลองขับให้ดูหน่อยตอนนี้ก็คือมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมตอนนี้ก็คือตอนนี้ขาดคอลีดอยู่แล้วก็ผมก็กำลัง run-in อยู่นะครับผมก็ใช้งานปกติก็เตะ2เตะ3ก็ลอยอยู่ครับผมคันนี้ ก็เหลือแต่คอลีดเพราะว่าคอลีดยังเป็นคอลีดเดิมอยู่นะครับผม เป็นคาบูเดตคอลีดเดิมพี่จอนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปซื้อคอลีดตลาดมาแล้วก็มาแยงเพิ่มนะครับผมเดี๋ยวผมไปหาซื้อรถมาทิ้งไว้ที่ชลบุรีอีกสักคันก่อนนะครับผมเพราะว่าบักนูโวก็ไปแล้วซื้ออะไรดีวะอะไรวะที่ยังไม่เคยมีไม่เคยขับวะเดี๋ยวผมไปหาดูก่อนไม่รู้ว่าเขาจะให้ผมถ่ายคลิปไหม เดี๋ยวผมไปหาขับดูแถวแถวร้านซ่อมตามร้านซ่อมก่อนนะครับผมว่าเขาจะให้เราถ่ายคลิปไหมถ้าไม่ให้ถ่ายก็จะซื้อเลยแล้วค่อยเอามารีวิวอยู่ที่หน้าบ้านนะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่ขับรถหาซื้อรถตามร้านซ่อมตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วก็ได้รถแล้วนะครับผมทุกคน เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้เขาเอาไปส่งที่ห้องเลยก็หลายๆคนว่าโอ้ยโก๋นัยทำรถไม่จบสักทีอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าผมทำจบผมก็ไม่มีคลิปลงเลยทุกคนอันนี้ผมพูดตรงๆครับผมพูดเรื่องจริงนะ
2,000 years later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึง หน้าห้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกับเจ้า Nouvo MX นะครับผมนี่ เป็นไง คล้ายๆกับรถคันเดิมเลยใช่ไหมทุกคนนี่นะครับผมก็ซื้อมาในราคา 8,000 บาทนะครับผมพร้อมเล่มชุดโอนนะครับผมคันนี้สำหรับเจ้า Nouvo คันนี้นะครับผมก็จะมีรอยหน่อย อันนี้ก็จะเป็นชุดสีแท้นะครับผม อันนี้ก็เขาเก็บสีมานะครับผมเป็นสีดำด้านพ่น ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ทุกคนก็ถือว่ายังดูพอดูได้ เบาะก็ปาดนะครับผมเบาะปาดเตี้ยเลยทรงสวยเบาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ล้อสีเดียวกันกับคันเก่าเลยทุกคน เห็นไหม คันนี้ก็ล้อสีเดียวกันเลยคันนี้ก็มีเล่มชุดโอนครบเหมือนกันกับ 5MY ผมนะครับผมแต่คันนี้จะเป็น MX คันนี้จะเสียอยู่อย่างเดียวนะครับผมทุกคนก็คือ นี่ เจาะยูบ็อกทุกคนโอ้ยเสียเลย คาบูเดต คันนี้ก็จะเป็นลูกเดิมนะครับผมลูกเดิมคาบูเดต เสียที่เจาะยูบ็อกนี่แหละเสียอย่างเดียวคือเจาะยูบ็อกไม่งั้นสวยเลยอันนี้เบาะก็ซื้อมานะครับผมเป็นเบาะตลาดนะครับผมไม่ใช่เบาะแท้อันนี้ก็จะเป็นเบาะตลาดคันนี้ก็ผมเช็คดูคร่าวๆนะครับผมก็คือใช้งานได้หมดทุกอย่างเลย ไฟลงไฟเลี้ยวแต่ตรงแต่ตรงตรงตรงแต่พวกนี้ดังหมดเลย นี่ไฟเลี้ยวติด ติด ติดนะครับผมหน้าหลังติดหมดเลย แต่ดังนะครับผมทุกอย่างแต่คือผมไม่ชอบอย่างเดียวก็คือปั๊มแล้วก็ตรงนี้เขาก็ปาดเยอะเกินเดี๋ยวตรงนี้ผมก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับผมตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเดี๋ยวประกับก็ต้องไปแก้ใหม่นะครับผมนี่เห็นไหมรอยเขาทำมาแล้วมันหลวม เดี๋ยวผมจะไปแก้ใหม่ตรงนี้ ประกับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมโช้คหน้าก็จะเป็นโช้คของฟีโน่นะครับผมคันนี้ โช้คฟีโน่ล้อจะเป็นบันไซนะครับผมก็เป็น 1.2 หรือเปล่าวะทำไมมันเล็กอย่างวะเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวรอรอบหน้าก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปเปลี่ยนใหม่นะครับผม อันนี้เหมือนกับเขาเจ็บสีมา นี่ ขอบเสื้อก็มีนะครับผมขอบเสื้อ นี่ แต่คันนี้เสียอย่างเดียวเลยที่เจาะยูบ็อกแล้วก็ใส่คอลิด มีโอนะครับผมหันคาบูออก ด้านหลังนะครับผม ที่จริงผมไม่ชอบอะที่จริงผมชอบคอลิดเดิมแล้วก็ใส่กรองอากาศ เวลาขับมันแล้วมันสบายใจทุกคน อันนี้ก็จะเป็น พักท่อเดิมหมดเลยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปหุ้มใหม่เหมือนเดิมจะเอาไปให้ซุ้มลงสีหุ้มใหม่เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมดูเล่มก่อนว่าคันนี้มันสีน้ำเงินตรงเล่มไหมนี่เล่มชุดโอนครบ ผมดูสีเล่มก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะครับผม มันจะเป็นสีแดงดำนี่หว่า นี่ เป็นสีแดงดำนะครับผม คันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน สีแดงดำภาษีขาดกี่ปีแล้วเนาะ แล้วเราต้องไปดูหน้าที่18นะครับผมถ้าดูเช็คภาษี ว่าขาดกี่ปี อันนี้ภาษี ต้องจดทะเบียนใหม่แล้วทุกคน นี่เห็นไหม26 มกราคม 2555ต้องมาจดทะเบียนใหม่แล้วเพราะว่าขาดนานแล้วนะครับผมถ้าใครอยากซื้อหวยก็ซื้อเลยนะครับผม เฮ้ย951ทะเบียนเว็บผม915ทะเบียนเว็บ คันเว็บยูบ็อกผมอ่ะ915คันนี้951เว้ยสุพรรณบุรีแต่คันนั้นเนี่ยขอนแก่น915สลับกันแค่ตัวท้ายอย่างเดียวแต่ทะเบียนเลข คล้ายกันเลย นี่ครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมก็จะสตาร์ทฟังเสียงให้ทุกคนดูเนาะว่าเสียงมันจะเงียบขนาดไหนเสียงเครื่องก็โอเคนะครับผม นี่นะครับผม เสียงเครื่องกิ๊บเลย เห็นไหม เสียงเครื่องยังเงียบอะ ท่อก็เงียบด้วย นี่ครับทุกคน ผมก็ถือว่าโอเคนะราคานี้ราคา 8,000 เนี่ยก็คือมีเล่มชุดโอนครบอะไรครบทุกอย่างเลย ก็โอเคเลยล่ะ แต่ได้รู้สึกว่าได้กลิ่นเสียงควันหน่อยได้กลิ่นควันนิดนึง มีควันนิดนึงนะครับผมไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ใหม่ได้เพราะว่า คันนี้จะทำเดิมๆใช้งานทุกคนจะไม่แต่งแล้วจะเอาสภาพนี้แหละ เปลี่ยนล้ออะไรใหม่ก็น่าจะจบแล้วแหละผมดูทรงแล้วโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โก๋นัย Racing นะครับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไป